อ่ะมาตามกันต่อครับทุกท่านว่าด้วยเรื่องไสยศาสตร์ไลฟ์นี้ก็สิบห้าชั่วโมงที่แล้วนะครับผม มาฟังดูว่าทาง จำเลยคนบ้านๆเนี่ยเขาจะว่ายังไงนะครับผม
แต่ว่าเหมือนกับการที่บอกว่าเอ่อก็เลยไปมองเรื่องของไสยศาสตร์ อันนี้เหมือนคนนอกศาลนะที่เขามองคนนอกศาลมองว่าเอ่อ
ใช่
แม้แม้แต่กระทั่งเอ่อเจ้าที่เองก็ยังหาความจูงใจหาเหตุมูลจู
ครับ
เรื่องไสยศาสตร์ยังมีหน้าบอกว่าคนนอกเอ่อคน คนเอ่อนอกศาลคนนอกอันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็มองไปเหมือนกันในตอนนั้นเนี่ยเขายังออกข่าวอยู่เลยนะครับผม อืมเขาก็มองแหละแต่ว่าเขา คือวิไอ ไอพวก สิ่งที่แบบมัน ที่มันไม่เป็นวิทยาศาสตร์นะมันเอาเข้าไปในสู่ศาลไม่ได้ความหมายนะนะครับผมแต่ว่าเป็นความเชื่อเนี่ยคือทุกคนมันมีความเชื่ออยู่แหละนะครับอืมที่แตกต่างกันออกไปฉะนั้นแล้วคำถามแต่ละคำถามของนักข่าวช่องนี้นะครับผมผมก็มันก็แปลกๆอยู่นะ อืม คำถามที่แบบเป็นคำถามที่ได้คำตอบแบบในลักษณะของการอวยจำเลยหรือไม่อย่างไร นะครับสุดอีหลีพี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาจนจบนะฮะอย่ากดข้ามโฆษณาคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ด้วยเหตุผลถ้าคิดเหตุผลไม่ออกก็หัวใจรัวๆกันเหมือนเดิม นะครับจนนี้ก็ขอวิพากษ์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมานะ
จูงใจไม่เจอ แต่มีคนบางส่วนพยายามที่จะชี้ให้เราว่ามูลเหตุจูงใจคือเรื่องไสยศาสตร์
ครับ
ลุงพลเล่นของจริงไหม
ถามว่าลุงพลเล่นของไหม ก็ลุงเองก็จะมีพระเนาะพระเป็นที่บรรวัตถุมงคลที่แขวนคออยู่ตลอดเวลาทุกครั้งที่ไปทำบุญ
ฮะ
ก็จะไม่มีเรื่องไสยศาสตร์อะไรนะเรื่องไสยศาสตร์มันเป็นเรื่องอ่าเป็นโบราณโบราณโบราณไปแล้วแหละทุกวันนี้แทบจะไม่มีหลงเหลือให้เราเห็นแล้ว
ฮะ โบราณโบราณว่าอย่างนั้นเมื่อก่อนไม่เห็นพูดแบบนี้เนี่ยเขาก็มีความเชื่อไม่ใช่เหรอเมื่อก่อนนะครับผมเขาก็พูดอยู่ว่าเกี่ยวกับความเชื่อแต่รอบนี้เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของโบราณโบราณไปแล้วคืออันไหนที่คนสงสัยเขาเขาจะผลักออกจากตัวเองหมดเลย เหมือนกับพยานต่างๆนะครับผมเขาก็จะผลักออกให้หมดเลย ในเรื่องไหนเขาก็จะผลักออกหมดเลยนะครับผม เออซึ่งซึ่งแปลกนะครับว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ นะครับแทนที่เขาจะตอบไปในลักษณะแบบว่าเออมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแต่ผมก็ไม่ได้เชื่ออะไรขนาดนั้น อ่ะถ้าจะตอบให้แบบมันดูแบบเป็นปกติเหมือนคนปกติที่ตอบกันเนี่ยนะครับ คือจากใจเลยนะครับผมคือจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของโบราณโบราณไม่เหมือนแบบปัดออกไปเลยนะเอออย่ามาใกล้ฉันอ่ะฉันไม่เอาเรื่องพวกไสยศาสตร์เลยอะไรอย่างเงี้ย เอออย่างจอนนี่จอนนี่ก็ยังพูดเลยว่าเออผมก็มีความเชื่อนะด้านไสยศาสตร์แต่ผมไม่ได้ไปงมงายไม่ได้ไปเชื่ออะไรมากขนาดนั้นเออแต่เนี่ยฟังหูไว้หูนะครับอะไรประมาณเราเราต้องเราต้องพูดแบบเป็นกลางๆไว้อะนะครับถ้าเราปัดทิ้งเลยเนี่ยมันเหมือนกับว่า โยนออกจากตัวเองอ่ะเออ นะครับหลายเรื่องแล้วนะที่เขาโยนออกจากตัวเองนะครับทุกท่าน ซึ่งซึ่งแปลกตรงนี้ นะครับอันไหนที่คนแบบสงสัยเขาเขาเขาจะไม่เอาเลย เอออย่ามาใกล้ <laughs> เออ นะครับนี่ทุกท่านสังเกตดูสิคือแล้วแล้วก่อนหน้าพูดแบบนึงไง เออสัมภาษณ์แต่ละครั้งไม่เหมือนเดิมไง เออนี่นี่นี่คือที่ผมที่ผมสังเกตมาตลอดนะ อืม ย้อนดูสิแต่ เอฟ ซี พอตอเขาคงไม่เขาคงไม่สังเกตอะนะครับผมพูดอะไรคือดีหมด นี่ครับ อืม และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมโดยปกติแล้วมีการสัมภาษณ์แบบนี้ แสนวิวใช่ไหมช่องนี้ช่องนี้แสนวิวนะครับ คนกดไลค์ที่ สามพันสองร้อย ถ้าเกิดว่าเป็นช่องอื่นนะครับแสนวิวคนกดไลค์ไม่ถึง สามพันสองร้อย นะเพราะ เอฟ ซี พอตอไม่ชอบ เขาไม่กดให้เลย คนกดไลค์อยู่ที่หลักหลักร้อยเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยพันพันสองพันสามพันห้าอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้ สามพัน เลยถ้าแสนวิว นะครับแต่นี่เห็นไหม คำถาม คำถามคือคำถามให้ให้เขาได้แก้ต่างแบบดีมากอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้ก็แปลกนะครับผม เนี่ยดูดูดูหัวข้อนะ เปิดใจลุงพล แพะคดีน้องชมพู่จริงหรือไม่ ถามว่าใครเป็นคนถามแพะในคดีเนี่ยนักข่าวเลยนักข่าวช่องนี้เลยเป็นคนถามหัวข้อนี้ ผมยังไม่เห็นเลยนะว่าช่องไหนเขาจะมาขึ้นแบบนี้มาบอกว่าเป็นแพะจริงหรือเปล่า นะครับ มันเป็นคำถามแบบเรียก เรียก เอฟ ซี พอตอเข้ามาดูนะ นะครับ แบบนี้นักข่าวช่องนี้เป็นกลางไหมครับทีนี้ นะครับทุกท่าน เป็นกลางไหมครับ เออผมก็สงสัยว่าเป็นกลางไหม นะครับ โอ้โห สุดครับทุกท่าน
อ่า
ทุกวันนี้มันจะเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์มากกว่าครับ
อืมลุงพลฮะภาพของลุงพล ในวันคำตัดสินของศาลชั้นต้นเนี่ยหลังจากที่ลุงพลได้ฟังแล้วก็มานั่งแถลงข่าววันนั้นลุงพลร้องไห้เหมือนกับพูดอะไรไม่ออกเลย ทีนี้คนที่เขาเกลียดเราเขาบอกว่าเราแสดงละคร
อ๋อ
ลุงพลแสดงละครจริงไหม
ก็ลองมาเป็นลุงพลดูไหมล่ะครับว่า
อืม
ตอนที่เข้าไปฟังคำพิพากษา พอศาลท่านอ่านคำพิพากษาร้อยกว่าแผ่นเนี่ย
อืม
ซึ่งยืนอยู่สองชั่วโมงกว่า
อืม
อ่าณตอนนั้น ศาลอ่านรายงานปุ๊บศาลบอกยก ลุงยังรู้สึกว่าลุงไม่ได้ต้องไม่ได้มีโทษจำคุกอะไรเลย
ไม่จริงหรอกศาลจะบอกว่ายกได้ไง สมองอะเบลอหรือเปล่านะครับผมในตอนนั้นอะคิดมากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับหรือไม่อย่างไรครับ เออ คือยกเนาะคือมันยกสองประเด็น ยกสองข้อหาแล้วก็ลงสองข้อหา มันไม่จริงผมไม่เชื่ออันเนี้ยผมบอกเลยผมไม่เชื่อ นะครับผมพูดตรงนี้แล้วผมไม่เชื่อ นักข่าวนักข่าวถามเพราะว่าให้เขาแก้ตัวประเด็นนี้ นะครับ ผมบอกเลยผมรู้ทันอันเนี้ยนะครับ สุดครับบอกเลย เออ คนอ่ะมันต้องตั้งสติฟังครับผมจะมาพูดแบบนี้ไม่ใช่หรอกผมว่าศาลเขาไม่ได้ผมก็ไม่ได้อ่านว่าโลอ่ายกหรอกผมไม่เชื่อนะครับ คือฟังศาลคือต้องฟังดีเขาจะพูดแบบเป็นเป็นขั้นเป็นตอนนะครับผม อืม นะครับ ในรายงานที่สามหน้าที่ส่งมาหน้าศาลเนี่ย ทุกคนก็อ่านเหมือนกันหมดนะครับผม อืมมันก็จะมีคำว่าลงข้อหานี้ข้อหานี้ยกประโยชน์ให้จำเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็แค่นี้นี่ นะครับ โอ้โห มาโทษศาลอีกทีเนี้ยดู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  ดูมันนะครับผม
พอท่านทนายมาแถลงปุ๊บบอกว่า โดนสองกระทงยี่สิบปีเอ้ามีใครบ้างยังไม่เสียใจมันปาดน้ำตาเป็นเรื่องปกติแล้วหรือใครอยากติดคุกโดยที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรเลย
อืม อืม อืม
พวน นะครับเป็นไง ทนายในหน้าเวอเลยครับ เบิร์ดคำซีบอกทนายคือกันทนายกับบอเซียคือกันผมมาอยู่นี่ นะครับพูดอะไรพูดอะไรเนี่ยคิดในใจนะครับผม คงจะเอ้ยอะไรวะมันพูดอะไรวะอะไรประมาณนี้ก็เอออห่อหมกไปตามด้วย นะครับนี่หน้าเวอเลยทนายนะไม่ยิ้มเลย
ครับก็ต้องย้อนไปถามว่าคนที่คิดแบบเนี้ย
ฮะ
ลองมาเป็นลุงพลดูครับจะมีความรู้สึกแบบนั้นไหม
ฮะ มีบางคนไป
มีใครจะอยากเป็นคุณล่ะดูสภาพสินะครับผมโอ้โห ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุนี่นะครับ จากฝ่ามือเป็นหลังมือนะครับไม่มีใครอยากเป็นคุณหรอก เออ โอ้
ไปเอาภาพในอดีตของลุงพลที่ออกรายการหนึ่งช่วงแรกๆที่บอกลุงพลร้องไห้แล้วก็เอาภาพแบบนั้นมาฉายวนๆซ้ำๆแล้วก็มานั่งวิเคราะห์กันว่านี่ไง
ครับ
แสดงละครจนถึงตอนนี้
ครับ
ดูคำถามอีกคำถามนี้นะครับผมเอาอีกแล้วให้ให้จำเลยแก้ต่างแล้วก็โทษแล้วก็จะไปโทษนักข่าวนะทีเนี้ยคอยดูไม่เชื่อผมรอฟังดูนะ
เอ่อก็มีหลายรายการนะพยายามที่เอาภาพลุงไปออกว่าไปรายการโหนกระแสครั้งครั้งแรกแล้วร้องไห้ปิดตาเหมือนกับ
อืม
แสดงละครอ่ะ
อืม
ครั้งนั้นต้องบอกว่าทางพิธีกรเนี่ยบอกว่าเขาได้อ่า เป็นใบ เขาเรียกใบอะไรใบใบรับรองแพทย์ใช่ไหมครับ
อืม
ในการผ่าใบชันสูตรออกมาว่า มีร่องรอยใน ในอวัยวะเพศน้องซึ่งพิธีกรบอกว่าถ้าลุงพลร้องไห้แล้วร้องไห้นะ
ครับ
ลุงยังนึกอยู่ว่าถ้าเกิดน้องถูกกระทำอ่ะมีร่องรอยอ่ะยังไงไม่ต้องบอกลุงหรอกว่าให้ลุงร้องแล้วไม่ร้องอ่ะ
อืม
เขาถาม ถ้าเกิดว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นถ้าถ้าลุงจะร้องไห้ก็ร้องไห้ได้เลยนะครับเขาน่าจะพูดแบบนี้แต่เนี่ยมันไปใส่มันมันไปใส่ความนักข่าวอีกนะครับทีเนี้ยนะครับผมรายการเสียหายเลยทีเนี้ย ช่องไหนบ้างที่เล่นเนี่ยนะครับข่าวเนี้ย เนี่ยเขามาแก้ตัวแล้วครับผมเขาไปโทษนักข่าวแล้วทีเนี้ย เป็นไงล่ะทีเนี้ยทุกท่าน ช่องเนี้ยนะครับนักข่าวช่องนี้ถามแบบนี้หมายความว่ายังไง ต้องไปคิดพิจารณาแล้วนะครับผม เออ บก.ต้องต้องพิจารณาแล้วนะครับกับนักข่าวท่านนี้นะครับผม แปลกๆนะผมว่านะ โจมตีนักข่าวด้วยกันเองเหรอทีเนี้ยคำถามเนี่ยแต่ละคำถามเนี่ยนะครับ
เพราะลุงสงสารหลานมากที่ไปเห็นภาพที่มันติดตาทุกวันเนี้ยจนถึงวันเนี้ย
อืม ถือว่าวันนั้นลุงพลเป็นเครือญาติคนแรกที่ได้รู้ผลชันสูตร
มีคนเดียวครับที่ไปเห็นภาพนั้น
คน โอ้โหทุกท่าน สุดไหมครับผมสองไลฟ์ ไลฟ์ของทนายตั้ม ก็ออกแนวอวยมาไลฟ์นี้ อวยเต็มๆเลย โอ้โหผมช็อกครับทุกท่าน สุดไหม เจอกันคลิปหน้าครับทุกท่านบ๊ายบายสวัสดีครับ